สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมเบสเบนนะครับผมรับหน้าที่เป็น caster ในรายการ
10 seconds remaining.
Nexon Sponsorship League นะครับผมซึ่งเป็นรายการที่เป็นลีกของประเทศเกาหลีนะครับผมแล้ววันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง
5 seconds remaining.
FXOpen Esport นะเจอกับ Moonlight United นะครับผม
Reserve time.
FXOpen Esport นี่เป็นแชมป์เก่าของรายการนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโพสต์โปรโมทให้มีคนมา ร่วมเชียร์ ทั้งสองทีมกันอีกสักครั้งดีกว่านะครับผม โอเค ขอฝากการดับตัวให้ช่องแชทสักครู่นะครับผม เดี๋ยวขอไป โพสต์โปรโมทสักแป๊บหนึ่ง
Dire team ban. 10 seconds remaining. Radiant team pick.
Mirana.
Dire team pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time.
กำลังโพสต์โปรโมทจ้าสักครู่นะครับผม กำลังพิมพ์โปรโมทให้อยู่ครับผมเจอกับ Moon UTD นะ
Radiant team pick.
โอเคนะผมโพสต์โปรโมทกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ draft ตัวกันหน่อยดีกว่านะ ตอนนี้ทางฝั่งของอ้าวแล้วเลือกกันเสร็จเรียบร้อยนะ งั้นเราจะมาลองจัดเลนกันแบบเล่นๆ โดยที่ เขายังไม่อะไรกันดีกว่า ปัก โอ้ดู line up ของทางฝั่งของ มูไลท์ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม เพราะมีทั้งปักทั้ง Nature Prophet ทั้งเบน
10 seconds remaining.
แล้วก็โทวาลอดนะ แล้วก็อาบาดอน ปัก
5 seconds remaining.
NP ครั้งนั้นผมตัดเข้าเกมก่อนเลยดีกว่า Best of One ครับผม รายการของเกาหลีนะ เป็นรายการ Nexon Sponsorship League แข่ง แบบ Best of One ก็สวัสดีช่องแชทนะครับผม
Prepare for battle.
สวัสดีคุณณัฐพล สวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีคุณ เฮียหมู แล้วก็สวัสดีคุณ นั่นแหละนพดลด้วยนะครับผม ก็ ขอเอาจอคืนมาก่อน โอเค มาเริ่มกันแล้ว ปรับจอสักครู่ โอเค ใหญ่แล้ว สวัสดีครับผม ก็ ตอนนี้นะเรามาดู รายชื่อผู้เล่นกันหน่อยดีกว่า เฟบบี้นะครับผมเล่นมิลาน่า อานาชีเล่นแซนคิงครับผม QQQ เล่นไวเซตหมาเล่นทิมเบอร์ซอและซาก้าเล่นรูบิกครับผม ส่วนทางฝั่งของ Moon United นะ บิทเทิลเล่นเบน
30 seconds to
แรงเล่นปักแล้ววูจูเล่นเนเชอร์โปรเฟตไมฟอสซิกเล่นอับดอนและสโนเล่นโทวาลอดครับผม สวัสดียะหยาด้วยนะครับผม แหมตื่นเช้ากันทุกคนเลยนะช่องแชทเรานี่ แฟนคลับ TGPL น่ารักจริงๆเลย ผมก็รู้สึกว่า มีใครรู้บ้างว่าเนี่ย พอเรากด ปุ่ม alternate
The battle begins.
ในคีย์บอร์ดอะ มันจะขึ้นบอกนะว่า ฮีโร่ตัวไหนอยู่ตรงไหนอะ นี่ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูเล่นกันหน่อยดีกว่านะ ของทางฝั่งของ FXOpen เลือกที่เป็นการจัด 3 ชนนะ เอารูบิกแซนคิงและ Princess of the Moon ครับผม ก็เป็นเลน3ที่น่ากลัวกันนะเรามาเจอกับ Natural Prophet แบบนี้ ดึง creep เข้ามา ส่วนทางฝั่งของ Moon United นะ ก็จัด 3 ชนเช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายก็หวังว่าจะจัด 3 ชนกันนะ แต่ก็ ก็คือเหมือนก็จัดเลนเลี้ยงแต่ว่าเป็นเลี้ยงเลนไกลแทนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ ส่วนเลนกลางก็ไฟกันระหว่าง ไวเซดนะ ไวเซดยืนกลาง
Dire's top tower is under attack.
เจอ ปัก เราไล่เข้ามาในป้อมแต่คิงตันเอาไว้เจอแต่มูลไล่จิ้มหน้าแต่คิงตันเมื่อกี้ผม มูลตันไว้แล้วเรียบร้อยครับผม first blood ไปแล้วนะ
First blood.
เมื่อสักครู่เป็น Princess of the Moon ตัน ไปก่อนนะ
Was ours all along.
แล้วก็เป็น แซนคิงตันตามไปแล้วก็เก็บ first blood ไปได้ ไล่กันถึงในป้อมเลยทีเดียวเดี๋ยวขอปรับเสียงสักครู่นะครับผม โอเค แล้วเลนล่างก็ ทิมเบอร์ซอครับผมเจอกับโชวาลอดอาบาดอนและเบนนะ สวัสดีคุณวิลาสีด้วยนะครับผม คุณณัฐพลบอกว่ายังไม่ได้นอนนะก็ เจ็บใจกับคู่เนวี่เมื่อคืนละสิแหม เปิดไลฟ์ช็อตดีไนกันหน่อยดีกว่า ผมเพิ่งเคยเห็นไวเซต solo mid ก็เกมนั่นแหละ แล้วตรงนี้ เป็น โทวาลอนะขึ้นมาอยู่ด้านบนแทน และแซนคิงอยู่ตรงนี้จะเข้าหรือเปล่าครับผมแต่เขาถอยกลับไปติดป้อมนะ ก็เมื่อคืนก็ต้องชมอาริอานจริงๆนะเพราะว่าฟอร์มเขาเข้มจริงๆเข้มแบบ แต่ไม่แน่ครับผมรอบชิงในฝันนะ Best of Five มันจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าคืนนี้ Empire จะเจอกับล็อกคิสแล้วผู้ชนะระหว่าง Empire กับล็อกคิสจะเจอกับเนวี่แล้วถ้าเนวี่ชนะรอบนี้ไปได้อะจะไปเจอกับอาริอานอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้า มันเป็นอย่างนั้นรอบชิง Best of Five มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ไล่เข้ามาในป้อมกันเลยนะทวารอยวิ่งหนีออกไปแล้วเครื่องขวานตะกิตันเอาไว้แล้วโพเฟตเดินมาลูบิกยกยิงไว้แล้ว มันติดป้อมเกินไปครับผมเอาไม่ได้นะ แล้วมูนจะตายแล้วจะเปรี้ยวเหลือเกินนะ เฟบบี้ ตอนนี้ราชดีนายเป็นของ FX Open ทั้ง3อันดับแรกเลยนะเป็นทีมเบอร์ซอร์ Princess of the Moon และไวเซต ไม่น่าเชื่อว่าไวเซตจะคุมเลนกลางได้ดีกว่าปักนะ แล้วตอนนี้นะเป็นการจัด3ชนแล้วนะและเอาโฮเฟตไปเจอกับทีมเบอร์ซอแล้ว แล้วแซกิตันเอาไว้แล้วไม่รอดครับโทรเอาตามเครื่องขวานรอดไปได้นะมูลไล่จิ้มหน้าไปก็มิสอัพรอนเลยก่อนช่วยเอาไว้แล้วเบนไล่เปิดลบ damage ไป คิดว่าไม่รอดกันแล้วนะแต่ Princess of the Moon โดนลบ damage ยิงไม่เข้าครับผมใน Dota 2 เมลน่าชื่อ Princess of the Moon ครับ อ๋อโอเคชื่อเมลน่าโอเค ก็มันชินนะมันชิน POTM นะเพราะว่า นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้า ทำให้สับสนกัน เสือขาวนี่ Eye of Tiger หรือเปล่า รองแชมป์รายการนี้เลยนะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม แล้วโทวาลอดไล่จิ้มหน้าเสือโดดกระโดดหนีออกไป ตอนนี้ไวเซตได้ power sheet กับ Magic Wand มาแล้ว Magic Stick มาแล้ว ถ้าพูดถึงเสือขาวรายการนี้ ตั๋วรายการนี้มันแจกเสือขาวด้วยนะ <laughs> น่ารักโฮกอ่ะ แล้วแซนคิงอยู่นี้เขามองเห็นนะแต่ จะขึ้นมาแย่งคิวหรือเปล่า คาถาดวงดาวไม่รู้จักครับผมรู้จักแต่คาถาดึงดาวครับตึงตึง ก็สตันเอาไว้แล้วโดนอาบาดอนอย่างไกลครับผมแสนคิงเดินมาลูบิกช็อตทิ้งเอาไว้แล้วสตันเอาไว้อาบาดอนจะตายแล้วพิจารณาบูลลาช็อตไปได้เบนเข้ามาเลยเก็บแซนคิงเปิดแซนเอาไว้เบนกดหลับทิ้งเอาไว้แล้วโทรไล่จิ้มหน้าแซนคิงถอยออกไปวัดเลยเคลี้ยงแต่มันเก็บไม่ได้คลานหนีออกไปแล้วลูบิกเดินเข้ามาสโดตันเอาไว้แล้วลูบิกยังไม่ตายโหเครื่องขวาแล้วลูบิกตายไปได้โทรหลอดเข้ามามูนกระโดดหลบออกไป บูทออสปีดจ้าขออภัยนะ แหม ตอนนี้สกอร์คิว FX Open นำไปเป็น3-2แล้วนะครับ เลนกลางนะเหมือนกับไวเซจะกดปักได้ ดีมากๆเลยนะเพราะว่าไวเซ last shot ไป28ตัวแล้ว deny ไป22ตัวนะ ต้องบอกว่า เข้มมากๆเลย QQQ เนี่ย ผมไม่รู้ว่าใช่ QQQ อ้าวแล้วตอนนี้วิ่งไล่เข้ามาในป้อมสวัสดิ์ชันอะไรไว้แล้ว Phase Shift หลบไปได้ ถ้า Phase Shift ไม่ทันนี่อาจจะตายกันเลยทีเดียวนะ โอ้เคอเรีย สวยจับใจ เอฟเฟกต์ตะการตา แล้วจะเอาอัลบาดอนออกต่อกันไม่เฉยแล้วเครื่องขวานสวนกลับมา ทีม FX Open เป็นแชมป์รายการนี้รอบที่แล้วจ้ะ แล้วลูบิกยกทิ้งเอาไว้แซนคิงเข้ามา stun หน้าเบนไว้ทวารอนเคลื่อนขวานให้ตีมิดมีลบ damage ใส่มูนเอาไว้แล้ว แซนคิงคาหลบออกไปเบนกดรับลูบิกเอาไว้ มูน stun เอาไว้แล้วเปิด Starfall ลงมาแล้วแซนคิงตันไว้อีกหนึ่งศพเก็บไปได้เบนตายไปแล้วและเหลือแค่โทวารอนกับอับบาดอนแต่เก็บไปได้แล้วข้าง ล่างโพเฟตตาย เจอทีมเบอร์ซอค่ะ แล้วจะโดนตันเอาไว้แล้วไล่ยิงยิงยิงแซนคิงไม่มีมานาตันนะจังหวะเมื่อสักครู่ พูดถึงในโดตาลองที่มันไม่มีให้เปิดนะ ผมนึกถึงคู่วันนี้ DK เจอกับ Adidas อะ มันเป็นทีมหัวตารางเจอกับทีมท้ายตารางเลยนะ DK ไม่เคยแพ้ใคร Adidas ไม่เคยชนะใคร มันเลยไม่กล้ามา bet อะ หรือว่าถ้ามันเปิดคงแบบว่าเปอร์เซ็นต์99-1อะไรประมาณเนี้ยแบบแทง4ได้ 0.1 ให้ลุ้นกันเล่นๆ เผื่อ DK จะแพ้แล้วเสีย4แลหรือเปล่า <laughs> เมื่อสักครู่นะทีมเบอร์ซอนะเก็บไปได้ในจังหวะที่เขากำลังไฟกันอยู่ข้างบนนะ พรุ่งนี้มีใครไปงาน ACG รอบชิงไหมครับ
Dire's middle tower is under attack.
ไวเสนี่ เข้มจริงๆนะ
Dire's bottom tower is under attack.
แล้วปักยิงมาแล้วเรียบร้อยผมโพเฟตตายไปนะ ปักจะเข้ามาช่วยแต่ช่วยไม่ทัน มันจะครู่ได้ยินเสียง Illusory Orb แล้วแหละแต่ว่าหาตัวไม่ เจอ
Dire's bottom tower is under attack.
แล้วจังหวะนี้เบนเดินเข้ามาแล้วแซนคิงถอยออกไป ไม่มีการตอบรับแสดงว่าพรุ่งนี้ไม่มีใครไป งาน ACG เลยเห
Dire's middle tower is under attack.
รอ เสียใจจังโถ ว่าจะไปเผื่อจะไปเจอกันซะหน่อย แล้วกดรับทิ้งเอาไว้ปัก Illusory Orb มาแล้วใบไม่โดนครับผมเจอ slow เอาไว้ลูกไวเสร็จไล่จิ้มหน้าบีเทิลโพเฟต warp มาแล้วขังเอาไว้ทีมเดินสะบัดโกงจากสาขังหายไปเลยมีฮิวอาบดอนช่วยอยู่แล้ว slow เอาทิ้งเอาไว้แล้วโซอัพก็จะอัดหน้าไปแล้ววิ่งไล่ขึ้นมาข้างบนต่อสะบัดโกงจากไว้ลูกไวเสร็จเข้ามาจะรอ stun slow เอาไว้แล้วรู้ว่าจะยิงตายไปอีกหนึ่งศพครับผมแล้ว stun โพเฟตเอาไว้ไวเศษมาจิ้มจิ้มจิ้มแล้วได้ไป3ศพหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมแล้วปักเข้ามากดเฟสชิปและดีมคอยเอาไว้แซนคิงซ้อนเข้ามาตอนละสวัสดิ์สัมชันอัดเข้าไป4ศพแล้วตอนนี้ปักเข้ามาแล้วปักมีใบมีเกาะอับดอนช่วยอยู่อับดอนไล่จิ้มนาคืนมันจะเข้มไปไหนเพราะว่าลอยเข้ามาสโลไวเศษเอาไว้แล้วตีเม็ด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 แซนคิงตันด่วนกลับมาแล้วยังไง ลูกไวเซตตันทิ้งเอาไว้ แล้วอับดอนฮิวช่วยไว้โพเฟตวาร์ปมากดขัง แล้วตัดต้นไม้หนีไปได้โพเฟตกด ulti เขย่าเขย่าแล้วแซนคิงมุดไปแต่ผมโพเฟตเก็บไปได้หนึ่งศพแซนคิงตันตัวอีกแล้ว และเก็บไปได้แล้วไวเซต ลูกไวเซตเข้ามาจะเอาโพเฟตแล้วไล่เก็บลูกไวเซตไป
Dire's top tower is under attack.
คิวกันแบบ สุดยอดครับผม มันจริงๆเลยนะ ไม่ผิดหวังเลยที่ลงมาพากย์รายการนี้ สวัสดีคุณป๊อปด้วยนะครับผม การ bet ถ้าเป็น0จุดกว่าๆลุ้นครับผม ลุ้นว่าจะได้ของไหมนะ บางที 0.9 ยังไม่ได้ของเลยครับ
Dire's middle tower is under attack.
แล้ว slow เอาไว้หมายว่าจะเอาป้อมกด Fortify กันไปแซนคิงได้
Dire's are fortified.
Urn of Shadow มาแล้ว ปักยิง Illusory Orb มาหวังจะเคลียร์ creep แต่ creep มันยังเดินมาไม่ถึง ลูกไวเซสกิดป้อมไปสกิดไปแล้วเรียบร้อยครับผม
Dire's middle tower
score kill นี้นำไปเป็น 11-5 นะ เปิด net worth กันหน่อยดีกว่า เป็นไวเซนะที่ได้มาเป็นที่
Radiant's bottom tower is under attack.
1ไว เซ carry หรือเปล่าเกมนี้ ปัก Illusory Orb เคลียร์ creep กันไป
Radiant's bottom tower is under attack.
ขอดู กราฟการเงินหน่อยดีกว่า ตอนนี้นำไปประมาณ 7,000 แล้วนะ แล้วไวเซเข้ามาโทรเวียงตะโลว่าจะทีมบาซอเก็บโพเฟตไปได้ในเลนล่างนะ
Under attack.
เอ้ยไม่ใช่ดิ แล้วได้คิวตันเอาไว้
Dire's top tower is under attack.
แล้วโทวาลอดเครื่องความไปไปด้านตายไปแล้ว บักยิงทลีอบมาแล้วโทวาลอดถอยออกไป เจอขโมยมูสปีดแซนเคียงกดเอิญยัดหน้าไล่จิมนาโทวาลอดกันไปแล้วเจอดีมคอยของปักเก็บทิ้งเอาไว้แซนคิงตันเข้ามาอีกแล้วแล้วโซเอาตันชันอัดหน้าไปโทวาลอดเข้าไปวันนี้เกือบตาย บักยิงอิลตาลีมาแล้วโทวาลอดตายไปแล้ว โฮเฟโกติมาแต่ลูบิกมันได้แค่เกือบตายครับผม แล้วกดเอิญฟื้นเลือดกันไป ก็คิวนี้นำไปเป็น
Middle tower.
15-5 นะ กราฟ EXP ก็
Dire's top tower is under attack.
7,500 เช่นเดียวกันนะ เข้มจริงๆ FX Open ไวเซต carry <laughs> ไม่เชิง carry อะผมพูด ไม่ถูกหรอกมันเป็นแบบประมาณว่าตัวเดินเกมที่ดี
Dire's top tower has fallen.
มากๆเลยทีเดียว แล้วยิ่งเอามายืน mid อย่างเงี้ยแล้วกดปักได้แบบ คือผมไม่คิดว่าไวเซตจะกดปักได้ไง เพราะปักเนี่ยมันดูจากรูป skill ทุกอย่างมันน่าจะมีภาษีกว่า แต่ว่าก็โดนไวเซตกดแบบ ยับอะนะ deny ต้นเกม22ตัวแล้วช็อต28อะ ปักไม่ได้รับช็อตคีมันก็ เข้มจริงๆ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
Dire's top tower is under attack.
ดีนะคู่นี้ไม่เปิดเบ็ดถ้าเปิดเบ็ดนี่คนสวนนี่น้ำตาเล็ดกันเป็นแถวเลยนะ ก็ยังคงความเข้มของการเป็นแชมป์นะ แล้วปักอิลูโซรี่อบตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงกลางเคลียร์คลิปไป ตรงวันนี้ออมกันเข้ามาแซนคิงเกมนี้เล่นดีมากๆเลยนะ สตันสวนแบบ นี่รายการของเกาหลีครับผมรายการจีนเริ่มบ่าย 3ครับ รายการเกาหลี Nexon Sponsorship League นะ รายการจีน WPC เริ่มตอนบ่าย 3ตอนนี้ทีมเบอร์ซอได้บัสโตนมาเรียบร้อยนะครับผม
Dire's bottom tower is under attack.
แป๊บนึงนะผมแสบตาขอแป๊บนึง แล้วมูฟกันมาข้างล่างนะจะเอาป้อมกันเลย
Dire's bottom tower has fallen.
แล้วทำไมมี QQ คนละ QQQ กับไลซิ่งกตานะครับผม อันนั้นมัน QQ อีกคนหนึ่ง
Dire's bottom tower is under attack.
แล้วสตาร์ฟอร์เคลียร์คีปกันไป ตอนนี้ลูกเกมเริ่มขาดเรื่อยๆปักยิงอิซูรี่อบมาแล้วยืนคำป้อมลูบิกช็อตไว้แต่ยิงตันไม่ โดน
Dire's bottom tower is under attack.
เบน หลับทิ้งเอาไว้ที่มาซอกดสโลเข้ามาลูกไวเสร็จตันไว้แล้วโถเครื่องขวานมีดีมคอยกันมาอิซูรี่อบไปแต่ไวเสร็จเก็บเบนไปได้แล้วโถเครื่องสโลเอาไว้แซงคิงตันมาแล้วขยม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 ทิมเบอร์ซอกระชากเข้ามาแล้วเรียบร้อย3ศพไปแล้วแซนคิงรอมานาสตันปักอิซูรี่ลบถอยออกไป
Radiant's Dire's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower.
18-5นะครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นการยำอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆนะ ก็ลุ้นให้ มูน ยูไนเต็ดนะ
Dire's bottom tower has fallen.
ขึ้นมาสักนิดนึงเพราะว่าถ้า late game มาโปร
Radiant's middle tower is under attack.
เฟตเกิดเนี่ย เขาก็ยังพอสู้ได้อยู่นะ แล้วมิลาน่านะไปเก็บเนเจอร์โปรเฟตตรงนี้ได้นะ แม่ เข้มจริงๆ เข้มเหมือนกินกาแฟมา มาดูของกันหน่อยดีกว่าแล้วไม่ดูของไม่ได้แล้วลูบิกเข้ามายกทิ้งเอาไว้แซนคิงรอตะตันเดอหลับเอาไว้ไม่กล้าเข้าครับผม
Dire's middle tower is under attack.
ต้อง ถอยออกมานะเข้าไปไม่คุ้มนะครับ ต้องชมว่าทางฝั่งของมูนยูไนเต็ดเนี่ยเขาหวาดดีนะ เนี่ยลองดูหวาดเขาดิตรงนี้คือเขาหวาดดีอะหวาดดีเลยแหละ skill ทิมเบอร์ซออยู่ไหนเนี่ยอ๋อเคลียร์คีปโอ
Dire's structures are fortified.
เค ดูของดูของจะดูของได้ไหมเนี่ยจะไฟกันอีกแล้วเหรอ
Dire's middle tower is under attack.
แล้วปัก Illusory มาลูกไวเซตตันเอาไว้แล้วทวารอเข้ามาจะเคลียร์ลูกไวเซตแต่มันอยู่ในพื้นแล้วรอ3 2 1เซโด stun มาแล้วไม่โดนใครลูกไวเซตตายไป1ตัว2ตัวหลองเสียไป200ขโมย move speed ไว้กดค้างเอาไว้บัก Illusory Orb มากดใบทิ้งไว้แล้วดีมคอยแล้วลูบิกช็อตเข้าไปตัวจะอัดหน้าโทวารอตายไปลูบิกยกทิ้งเอาไว้ไวเซตไล่จิ้มหน้าไวเซตมันถึงเหลือเกินโปรเฟตเข้ามาแล้วก็ไม่รอดเป็น unstoppable บวกกับ double kill ของไวเซตนะ มันเป็นไวเซต carry
Dire's middle tower is under attack.
แล้วตอนนี้ ดึงเข้ามาแล้ว ไวเซตมันจะได้ Aghanim Scepter แล้วนะ ตื่นเต้นอะไม่เคยเจอไวเซตเล่นเข้มขนาด
Dire's middle tower is under attack.
เนี้ย ไม่มีใครเอาไวเซตได้นะ
Dire's middle tower has fallen.
buyback ก็ ทางฝั่งของมูนยูไนเต็ดก็ไม่มีใครมีเลย เราไปดูไวเซต kill 10ตาย1อ่ะตอนเนี้ย ก็ นะ ก็เข้มมาก แล้วเควียง slow กันไปสะบัดเครือคลิปกันไป พรุ่งนี้ ACG รอบชิง แสนคิงก็ตันเคลียร์คลิปกันไป สกอร์ตอนนี้ทิ้งห่างไปเป็น 22-5 แล้วนะ
Dire's top tower is under attack.
แล้วทีมเบอร์สองไม่ยืนค้ำแบบ ปิดป่าปิดพื้นที่การฟาร์มปิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ แล้วอากานิมมันมาแบบนี้ลูกไวเศษ3ตัว
Dire's top tower has fallen.
เราจะมาดูการ control ลูกไวเศษกันนะเกมนี้ เพราะเกมมัน
Radiant's bottom tower is under attack.
และแซนคิงได้ดาบ blink มาแล้ว stun เข้ามาไม่โดนนะ แซนคิง Force Staff ดาบ blink โอ้โห จะรวยไปไหนพ่อ แล้วปัก Illusory Orb กันมาแล้วยังไงทีม บอซอกระชาก
Radiant's bottom tower is under attack.
ต้นไม้ไป ไล่จิมแล้วมีหลับทิ้งเอาไว้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าครับผม แล้วลูกไวเศษไปยิงช่วยนะ
Bottom tower.
โอ้
Dire's top tower is under attack.
แล้วที่มันตอบลิงเข้ามาทวารเครื่องขวานไปแต่ที่มันตอบมันไม่ใช่การตีสดลูไวเซตไล่จิ้มหน้ามีสวัสดิ์ชันอัดไปแล้วมูลสตาร์ฟอร์ลงไปทวารอยู่ข้างหลังแล้วก็รอดไม่รอดนะปักดิมคอยช่วยเอาไว้แต่ไม่ทันตายไป2ศพแล้วตอนนี้ทวารเครื่องสโลไปบายแบ็กกลับมาแล้วเจอยิงตันตัวกลับมาปักอิลิออฟกลับมาแล้วเจอบิงเข้ามาสะบัดกงจากเข้าใส่หน้าลูกไวเซตไล่ยิงแล้วสวัสดิ์ชันอัดไปแล้วเรียบร้อยครับผม4ศพนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
แล้ว KYXY ได้ของครับผม
Dire's
KYXY ได้ของนะ อิจฉาจุงเบย
Dire's top tower has fallen.
แล้วเสียป้อมไปเรียบร้อยครับ ผมแล้วบาแลก
Radiant's bottom tower is under attack.
ก็ไม่น่าจะยากนะ ทิมเบอร์ซอบริงมาสะบัดกงจากเอาไว้เครื่องสโลแล้วทวารอดปาไว้เบนกดหลับทิ้งเอาไว้แล้วไวเซจิ้มหน้ากันไป แล้วมีการปักวอร์ดทิ้งเอาไว้เขาปักและบิงเข้ามาสโลเอาไว้ทวารอดเครื่องขวานไปลูกไวเซส3ตัวมาสตันสตันสตันแล้วตัวอัสซัมชันอัดไปเรียบร้อยครับผม
You're one of the good ones.
Radiant's bottom tower is under attack.
replay น่า จะมีของ d o s s i e Channel นะผมใน YouTube อ่ะ น่าจะมีอยู่นะ และบริงเข้ามากระชากต้นไม้ไปแล้วสะบัด ulti ไว้ทวารอดบอกเปรี้ยวหรือไงแต่ทวารอดตายเองแซงคิงตันเข้าไปแล้วดึงเข้ามาแล้วเรียบร้อยฟอร์สตาฟเอาไว้แล้ว เอาไอ้นั่นกระแทกหน้าแล้วบริงเข้ามาเอาในป้อมกระชากออกไปนี่คือความหิวของม้าครับผม
Down again if I could.
แต่ผมไอดีผมอ่ะผมมีตั๋วรายการ Star Ladder 7อยู่นะ แล้วมีการกล่าว GG กันไปเรียบร้อยครับผม เป็นชัยชนะของ FX Open นะ
Dire's barracks are under attack.
สมกับเป็นทีมแชมป์เก่าเลยจริงๆ สกอร์ตอนนี้
Radiant.
31-6 เลยทีเดียว เนวี่แพ้ครับผมแพ้2-1 เกมจ้าคุณป๊อป